ครับ ดูฮุนไดนะครับ 210-7 นะครับกำลังเคลียร์ลิงนะครับ ทำงานอบตนะครับ ลงลูกรังนะครับ รถของเสี่ยสมศักดิ์นะครับ สวยงามนะครับ รถสวยงามนะดูแลทั่วถึงนะครับ หลังจากรุ่นนี้มันจะเป็น 220S นะครับ ตัวนี้โรเล็ก 210-7 นะครับ ก็เมื่อสัก 10 ปีนะครับ ก็ถือว่าคนก็นิยมนะครับ ตัวนี้ราคาก็ ตัวนี้ก็สภาพก็ประมาณ ถ้าสมบูรณ์ก็มีแปะล้านเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักน่าจะประมาณสัก 21 ตันหน่อยๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เครื่องคัมมินปั๊ม K3V นะครับ จำไม่ผิด control น่าจะเป็นคาวาซากิเหมือนกันนะครับ มุงกี.9นะครับ .9 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถือว่ารถสวยสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยนะครับ
เหรอ
น้ำตัว 130 ครับ
ครับ
มาเก็บงานให้แกเฉยแหละ รถแกไม่ไหว รถตัวใหญ่
ไม่เท่ากับของเอเพชรหรือเปล่า
จะไม่เท่าหรือเท่าเอาเท่ากัน
เท่าของไอเพชร
ครับเท่ากัน
ไอ้สาววัดที่
ครับเท่ากัน ตัวไล่กัน 312
เป็นเพื่อนกับลูกชาย
แล้วฮะ
เพชร
โอ้ เส้นนี้มันจะทำคอนกรีตไหม
ไม่รู้ น่าจะเป็นแค่ลูกรัง
ต้องขอนะ
ดูนั่นแหละฉันจะกลับมาอีกทีนึง ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
อันนั้นนะก็กว่าจะได้ก็
ทำไงจะให้มันเอากิ่งไม้ออกลงได้หรอ
โอ้เอาได้อยู่บ้างต้องบอกพ่อได้อยู่ มันเอื้อมถึงอยู่
ผมมาใส่ไป
ครับหนุ่มแดนเกาหลีนะครับ
ทำมาแค่นี้มะ
ก็
ทำมาแค่นี้ไปนี่
อ๋อ มีติดโหลดบ้างนิดๆนะครับ
เอาไว้ทำไมไม่เอาลงไปเลย
ต้นอะไรต้นว่า
ปลูกต้นมะม่วงไม่เอาออกมาเลย
เกะกะออกไปเลยอย่างนี้ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ เกะกะ แต่ขนาดตัว 200 210 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่บ้านเรานิยมนะครับ ถ้าจากนี่ 220 ก็น่าจะใหญ่ไปนะครับสำหรับการขนย้าย เข้าพื้นที่ซอกซอยนะครับ